สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพวรรณผานิบุตรค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Preedee Sensai ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนวาปีปทุมนะคะ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำการสังเกตการเรียนการสอนของรายวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ ของช่วงชั้นที่สาม จะเป็นยังไงบ้างนั้นเข้าไปชมบรรยากาศได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสังเกตการเรียนการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาของช่วงชั้นที่สามนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเราเข้าไปชมบรรยากาศในห้องเรียนได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ในการเรียนการสอนแต่ละครั้งก็หนึ่งก็คือเตรียมสื่อแล้วก็กิจกรรม กิจกรรมบางทีเราจะ เราจะแยกระหว่างห้องต้นกับห้องท้าย เพราะว่าเคยเอากิจกรรมเดียวกัน เนื้อหาเดียวกันให้ห้องต้นกับห้องท้ายเรียน แล้วคือระดับ ความรู้ความสามารถของเขาคือต่างกันมาก อย่างท้ายท้ายก็คือบางคนเขียนไม่ออกอ่านไม่ออก เขียนอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ เขียนไม่ได้อย่างนี้ ก็ต้องจัดให้ให้เหมาะสมกับเขา เป็นห้องสิบเอ็ดก็จะมีมีเสริมแรงด้วยของรางวัลเหมือนเมื่อกี้ สัปดาห์ก่อนเป็น เรียนเลขฐาน ก็คือให้ส่งงานใครตอบคำถามถูก ส่งงานคนแรกก็ให้ขนมเสริมแรง เพื่อให้เขาแบบมีแรงจูงใจที่จะทำงาน สัปดาห์ก่อนก็ทำงานกลุ่ม กลุ่มไหนที่ทำงานดี ครบถูกต้องตามหัวข้อทำ PowerPoint ก็ให้รางวัล คือมี มีการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี น้อยไหมก็ไม่น้อยแต่ว่าในการขอขออนุมัติซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยาก อย่างอย่างความจริงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าน้องมาตอนต้นเทอมเนาะโปรเจคเตอร์จะใช้ไม่ได้เลย โปรเจคเตอร์ใช้ไม่ได้สักห้อง อันนี้เราเพิ่งได้โปรเจคเตอร์มา แล้วก็เพิ่งได้เครื่องเสียงมา ก็สนับสนุนอยู่แต่ว่าค่อนข้าง ช้า ปัญหาที่พบในการเรียนการสอนก็คืออย่างเด็กเด็กห้องเมื่อกี้ก็จะ ชอบเล่น คือ มันสมาธิสั้นอ่ะเขาจะอยู่เฉยๆไม่ได้อืมแล้วก็จะคุยเล่นกัน แล้วก็อืมบางคนไม่ทำงานต้องเดินจี้เหมือนเดินถามอ่ะ เราก็พยายามจะ ให้เด็กรู้สึกว่าเออ เขาเหมือนกับว่ายังไงอะเหมือนพยายามเหมือนเหมือนเรียกชื่อเล่นอย่างเงี้ยก็คือให้รู้สึกเหมือนเออสนิทสนมกับเขาขึ้นในระดับหนึ่ง จะได้กล้าถามกล้าเดินเข้ามาถามเวลาทำงาน เราจะถ้าเรื่องไหนที่รู้สึกว่าไม่เข้าใจอ่ะจะสอนเรื่องนั้นสองครั้งสองสัปดาห์ต่อกัน สัปดาห์ไหนที่กิจกรรมเยอะก็จะสอนซ้ำอีก จะจำไม่ได้ ถ้าจะถามทวนคำถามเหมือนถามเมื่อกี้ว่าสัปดาห์ก่อนเรียนเรื่องอะไร ก็จะมีบางคนที่จำได้จำไม่ได้